สวัสดีครับมดครับ
สวัสดีครับ
เอาละครับสำหรับคลิปนี้ผมจะพาทุกท่านนะมาเริ่มบริบทของการสร้างไม้จิ๋วของสไตล์บอนไซบ้านมดเลย เพื่อให้กับน้องๆได้เป็นตัวอย่างก็แล้วกันนะครับ เพราะว่า คุณมดสร้างมาเนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่แรกเลย ผมขอดูหน่อย
เนี่ยครับ
นะ เป็นแรงบันดาลใจให้น้องๆนะ ต่อไปคุณมดก็จะกลายเป็นครูมดอาจารย์มดนะฮะพออายุ
<laughs>
40 50 60 ก็จะกลายเป็นตำนานแล้ว
เนี่ยครับเริ่มจากกิ่งตอเล็กๆอย่างเงี้ยครับ
นะ จากกิ่งตอนอย่างนี้ นะครับ มาสู่ไม้ต้นนี้นะครับ
ครับ
นะก็อยากให้ทุกท่านได้ดู นะไม่ใช่เทพนะจุติมาสร้างไม่ใช่นะครับ ตัวเป็นๆเลย นะสร้างได้แบบนี้นะครับ เดี๋ยวมาเริ่มต้นกันครับคุณมดครับ
ครับผม
เอาละครับทีนี้
นะ
อย่างนี้รายละเอียดเลย เดี๋ยวมาเริ่มโอ้โหดูข้างบนชัดเลยครับ เป๊ะเลย นะต่อไปผมก็จะให้ทุกท่านได้ดู จะให้ไล่กิ่งเลยขนาดไม้จิ๋วอย่างนี้นะครับ เราใช้ยกกดยกกดเหมือนกับไม้ใหญ่ทุกประการนะคุณมดนะ
ครับผม
เดี๋ยวผมจะให้คุณมดไล่จนจากกิ่งหนึ่งกิ่งสองกิ่งสาม และซับหนึ่งซับสองซับสามเป็นอย่างไร เดี๋ยวมาดูกัน เริ่มต้นจากกิ่งหนึ่งเลยครับคุณมด
ก็กิ่งหนึ่งนะครับอันนี้เป็นกิ่งหนึ่งอันนี้ก็จะเป็นซับหลังนะครับอันนี้ผมอธิบายคร่าวๆเรื่องซับก่อนนะครับอาจารย์
ครับผม ครับเอาซับก่อน
พอเลี้ยงเส้นเมนมาปุ๊บก็มาตัดทดตรงนี้ก็จะได้ซับหน้า
ครับผม
แล้วก็จะได้ตรงนี้ก็เป็นเส้นเมนปลาย
เส้นเมนปลาย
พอทีเนี้ยซับ ก็จะเป็นแบบพูดตรงๆเลยมันเหมือนการย่อกิ่งเลยอาจารย์
ครับ
ภายในหนึ่งสมมุติว่าอันนี้เป็นซับหลังภายในหนึ่งซับนะครับ
ก็จะมีซับย่อย
ก็จะมีซับย่อยก็คือซับหน้าซับหลังแล้วก็ปลาย อย่างไม้จิ๋วอ่ะที่ผมสร้างอ่ะผมจะทำซับแค่3ซับเท่านั้น
ครับซับหลัง
ก็คือหลังหน้าแล้วก็ปลาย
แล้วก็ปลายเลย
ส่วนกิ่งสองหน้าหลัง
เดี๋ยวนะผมดูก่อนตรงแต่ละข้อที่ทดเนี่ยใช้ตาเดียวใช่ไหม
ครับ ตาต่อตาเลยครับทำไม
ตาต่อตานะครับ
ครับผม
นะทีนี้ว่าเดี๋ยวผมดูด้านมิติ ท้องกิ่งก็มีเหมือนเดิม
ก็เนี่ยครับยกเส้นเมนกดเนี่ย
ก็กด นะครับ ฝั่งโน้นเหมือนกันแม้แต่
ครับผม
ซับเหมือนกันซับก็ต้องกดเหมือนกัน
ครับ
ซับย่อยก็ยก เมนย่อยก็กด
ครับ
นะครับเราจะไม่ปล่อยนะคุณมดไม่ปล่อยจริงๆเอามาดูกิ่งสองครับต่อไปดูกิ่งสอง
กิ่งสองก็จะเป็นขึ้นก็เป็นซับหน้าก่อนเลยครับ
ซับหน้าเดี๋ยวผมเอียงหามุมก่อน
ซับหน้า
ซับหน้า
แล้วก็เป็นเส้นเมนมาเป็นซับหลัง
ซับหลัง
แล้วก็เป็นชุดเมนปลาย
เมนปลายก็คือกดนะครับ
ใช่ครับ
ยกซับหน้า ยกซับหลังถูกไหมครับ
ครับผมเมนปลายกดลง
ไหนนี่ยกซับหน้าตรงไหนฮะซับหน้าอยู่ไหนซับหน้ายกซับนี้แล้วก็
ซับหน้านี่ครับ เนี่ยชุดนี้จะยกปลายหมดเลย
ยกแล้วก็เมนดึงไปแล้วก็หลัง
แล้วก็มาหลัง ปลายก็ยก
แล้วก็มาเมนยอด
แล้วก็มาชุดปลายก็เริ่มยกก็กด
ชุดปลายนะฮะปลายก็คือเรามีซับหน้าซับหลังแล้วก็ปลายเลย
ครับ
จะไม่ไปถึงเหมือน
เหมือนไม้ใหญ่แบบ
ไม้ใหญ่ไม่ได้
ห้าซับอะไรอย่างเงี้ย
เพราะเราต้องการให้มันจิ๋วอะ
ครับผม
ต่อไปหลังจากนั้นนะครับ
ก็เลี้ยงต้นขึ้นมา
ก็ไปเลี้ยงต้นขึ้นมา
ตัดทดนี่ครับ
ตัดทดปังนี่
เป็นกิ่งหลัง
กิ่งหลัง
กิ่งหลังก็ซับแรกผมจะเอาไว้ทั้งกิ่งหนึ่งเพื่อให้เห็นนิดๆเวลามองจากด้านหน้า
อ๋อ เวลามองจากด้านหน้ามันจะเห็นโชยออกมาเลย
เห็นโชยออกมาฝั่งกิ่งหนึ่ง
ใช
แล้วก็หลังแล้วก็ปลาย
่ แล้วก็ไอ้คำว่าหลังและปลายนี่คือต้องทดนะ
ต้องทดครับอาจารย์
ทดแล้วก็ดึงเมนกดลงยกกดยกกด
เนี่ย อาจารย์ อันนี้คือเนี่ยตรงปลายเนี่ยก็คือทดหนึ่ง
ครับ
แล้วก็มาทดตรงนี้อีกหนึ่ง
ครับ
แล้วก็มาทดตรงนี้อีกหนึ่ง
ปลายยังไปทดเลย
นี่
ไม่ใช่ปล่อยปลายทดอีกครั้งหนึ่ง
นี่ตรงนี้ก็ทดนี่ก็ทด
สรุปแล้วคือเหมือนกับไอ้ซับย่อยซับนะซับหน้าซับหลังซับหน้าซับหลังอยู่ดี
คือผมบอกเลยการทำไม้จิ๋วเนี่ยยากมากเลยครับเพราะว่าหนึ่งมันตาต่อตาเลยครับอาจารย์ถ้ามันมีการผิดพลาดมาเราจะมาซ่อมโดยวิธีการทาบวิธีการต่ออะไรยากมาก
ใช่ใช่ มัน ครับ ครับเพราะนั้นแต่ที่ทำอย่างนี้ก็อยากแสดงฝีมือไว้ว่างั้นเถอะให้อนุชนคนรุ่นหลังเขาได้ดูว่ามันทำได้นะ
ครับผม
ไม่ใช่ทำไม่ได้
ครับ
ถ้าสนใจก็มาดูแล้วกัน
ครับผม
นะพอทำไม้อย่างนี้มันพูดตรงๆมันประณีต
ครับ
พอประณีตปุ๊บนะคนที่จะซื้อก็ ถึงจะราคาแพงแต่มันก็ภูมิใจ
ครับผม
ทั้งคนทำและคนซื้อ
ครับ
นะจะได้ของดีว่างั้นเถอะ
ครับผม
พอเอาไปถ้ามันโทรมก็เอากลับมาดูแลให้นะ
<laughs> ครับ
มาก็มี
แต่อย่าให้มันถึงกับแย่มากนะครับอาจารย์
อย่าให้แย่มากนะครับถ้าแย่มากก็ดูแลเหมือนคนป่วยแหละ
บางทีมาแบบว่าก็คือสาหัสผมก็ไม่สามารถฟื้นฟูให้ได้
โคม่า
โคม่ามาเลยใช่ครับอาจารย์
ก็มาซื้อต้นใหม่ดีกว่าง่ายกว่า <laughs> เพราะค่าใช้จ่ายมันก็พอๆกันนะกับฟื้นฟูนะเอาละนอกเรื่องไปสักนิดหนึ่งไปกิ่งหนึ่งกิ่งสองแล้วใช่ไหมครับ
ครับ กิ่งสามแล้วครับ
กิ่งสามแล้วต่อไปกิ่งที่
ต่อมาก็ สี่ครับ
อ๋อยังครับต้องเดินยอดก่อน
เนี่ยเลี้ยงตัดเขียงตรงนี้ปุ๊บเลี้ยงต้นตรงนี้ขึ้นมาแล้วมาตัดตรงนี้ครับพอตัดสี่ปุ๊บก็ได้กิ่งสี่หน้าครับ
พอตัดปัง ซับหน้าซับหลังเหมือนกัน
กิ่งสี่หน้าอันเนี้ยอย่าง
ต้องย่อนะ
ชุดพวกเนี้ยผมเพิ่งตัดทดเข้าไปเพราะ
ต้องให้ย่อเล็กลงด้วย
เดี๋ยวมันจะมีแขนงเล็กๆออกอีกครับเพราะว่าเนี้ยเป็นกิ่งที่ทำช้าที่สุดเลยสำหรับกิ่งนี้
ออก ก็ต้องยกเหมือนกันยกซับ
ก็ยกเนี่ยครับ
กดเมนยกซับกดเมน
อันนี้ จะเป็นชุดล่างชุดปลายใช่ครับ
ชุดปลาย โอเคเพราะฉะนั้นทุกกิ่งเลยไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ ยกกดยกกดหมดนะครับเอาต่อไป
ครับ พอเลี้ยงสี่ขึ้นมาปุ๊บทีนี้ก็เลี้ยงต้นขึ้นมาเนี่ยครับแล้วก็มาเขียงห้า
เลี้ยงต้นด้วย อย่างห้า
เขียงห้าก็ได้กิ่งห้าหน้า
หน้า
ครับผม
ก็ ซับขึ้นซับหน้าซับหลังปลาย
ครับ แล้วก็เลี้ยงต้นขึ้นมาอีก
ก็กด เลี้ยงขึ้นไปอีก
เอามาตัดตรงนี้
ปัง
แล้วก็ได้นี่ผมจะบอกว่าเป็น
เอาไปหกหลังไป
หกหลังครับ
เพราะว่ามันจะมีช่องว่างอยู่พอดี
ครับผม
แต่ถ้าอยากเอา7ก็แล้วแต่ท่าน
ครับแล้วเนี่ยก็เนี่ย
ขึ้นยอดเลย
ขึ้นยอดครับยอดก็จะหมุนหกแล้วเนี่ยก็จะเป็น
ขึ้น เหมือน7นั่นแหละ
7 8 9 10
8 9 10 หมุนให้ไปเรื่อยๆเลย
แล้วก็ยอด ใช่ค่อยๆหมุนขึ้นไปเรื่อยๆครับอาจารย์
แต่เราจะนับถึง6
ครับ
แต่ขึ้นยอดเลยยอดก็ต้องไล่1 2 3 4 5ขึ้นไป
ครับเนี่ยครับ
นะเขาละเอียดขนาดนี้นะ
ประมาณนี้เลยครับต้นนี้ก็สูง10 กว่าเซนครับอาจารย์
ยังไม่มีเจ้าของแล้วตอนนี้
ยังไม่ได้ปล่อยครับอาจารย์เนี่ยครับ
ยังอ๋ อยังเอาไว้อยู่เป็นไม้กรณีศึกษา
ขอเก็บไว้ก่อนครับ
ขอเก็บไว้ก่อนมันถูกใจว่าผู้สร้าง นะผู้สร้างก็พอใจมากเลย
<laughs> ครับ
ต้นนี้พอใจนะ
ก็ พอใจครับอาจารย์
เพราะว่ามันผมก็ดูแล้วดูอีกว่าโอ้โหนี่เขาเล่นยกกด ยกกดยกกด ทุกกิ่งอ่ะ
คือยากมากเลยส่วนตัวผมอะตัวผมก็อ้วนด้วยใช่ไหมครับอาจารย์นิ้วก็อ้วนเวลาทำมาลำบากมากครับกว่าจะได้อย่างเงี้ยบอกให้เลย
เออ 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 นะกว่าจะสอดเข้าได้ต้องใช้เครื่องมือทั้งครีมทั้งอะไรช่วย
ใช่ครับแล้วไม้พวกเนี้ยถ้าเกิดมันพลาดพลั้งอะไรขึ้นมาเนี่ย
นะครับ
โอ้โหลำบากเลยครับ
เรียบร้อย
แทบจะตัดทิ้งทำใหม่เลยเพราะว่ามันจะบวมมันจะอะไรโอ้โหต้องคอยดูแลให้ดีเลยอะครับ
นะครับ ครับ หมายความว่ากิ่งมันไม่ได้เดินไปตามที่เราพูดนะเมื่อกี้นะ
ครับ
มันก็มีอุปสรรคในการที่จะบวมโต
ครับ
เกเรบ้าง
ก็อย่างบางทีถ้าเราเลี้ยงขนาดสเกลใหญ่กว่านี้ใช่ไหมครับ
ครับ
เราเลี้ยงการทำซับทำแขนงเมนอะไรเงี้ยเราจะตัดออกไปทีละ3ข้อตา4ข้อตา
ครับ
ถ้าเราพลาดปุ๊บเรายังย่นมาข้อตาที่เหลืออยู่ได้แต่ถ้าอันเนี้ยปุ๊บเราเอาแค่ข้อตาเดียวถ้าพลาดไปปุ๊บทีนี้ทำไงอะครับ
อืม จบเลย
เรื่องใหญ่เลยครับ
ต้องเริ่มใหม่ก็ไม่สวยแล้ว
ก็มันก็อาจจะสวยได้แต่ก็จะผิดเพี้ยนในรูปแบบที่เราวางไว้อะครับ
นะ เพราะนั้นแต่ละต้นที่จะได้ขนาดนี้มันก็ยากอยู่
ยากมากครับอาจารย์
เพราะฉะนั้น คุณมดเพิ่งมาสร้างจิ๋วแบบนี้จริงๆเมื่อแรงบันดาลใจเจอคุณอะไรนะ ที่เราไปบ้านนายกอะ ที่นั่งคุยกับพี่อะไรนะ
อ่า พี่นายครับพี่นายระยอง
พี่นายระยอง
ใช่ใช่ครับ
พี่นายเขาก็เล่าให้ฟังแบบที่คุณมดเล่านี่แหละ
ใช่ใช่เรื่องการเข้าลวดที่เอาลวดใส่ปะ
มันยากนะอย่างนั้นอย่างนี้
เอาลวดใส่ไปในปากกาอาจารย์แล้วมาพันเข้าใช่ใช่ใช่
มาหมุน ใช้แหนบก็บอกว่าแหนบมาบีดเนี่ยเขาเล่าให้ฟังคุณมดกลับมาไฟลุกเลยครับ
ใช่ครับ
พอกลับมาก็เลยได้แบบนี้แหละนะก็เลยรีวิวให้ฟังว่า
<laughs> ครับผม
คนอื่นทำได้เราทำได้ คุณก็ทำได้
ครับผม
นะใครก็ทำได้แต่ใส่ใจหน่อย
ต้องดูแลใกล้ชิดครับไม้พวกนี้ต้องอยู่ใกล้มือเลยครับอาจารย์
นะครับ พอทำแล้วขายได้แน่นอน เพราะคนที่มีตังค์เยอะในประเทศเนี่ยคนรวยเยอะ
ได้ ครับ
นะผมเชื่อว่าคนรวยเยอะเพื่อที่จะต้องการเสพอรรถรสทางสุนทรียภาพ งานศิลปะบนต้นไม้นะคุณมดนะ
ครับผม
ยังมีเยอะนะหมดแล้วเนาะมีแต่กระถางเปล่ามองไปไม่เหลือแล้วนะครับ
ครับ ไปหมดแล้วครับ ไปหมดเกลี้ยงเลยครับ
นะแค่รีวิวออกไปนั้นแหละโอ้โหตามมาซื้อไปหมดต้นนี้หวงไว้
ต้นนี้ขอเก็บไว้ก่อนครับอาจารย์ก็คือทีแรกที่เอาขึ้นมาเยอะๆเนี่ยก็กะจะสร้างอย่างเงี้ยสัก20-30ต้นใช่ไหมอาจารย์
แต่ไม่เสร็จไม่จบ
แต่พอได้เขียงสองมั่งเขียงสามมั่งคนนู้นก็เอาไปคนนี้ก็เอาไป
ใช่
หมดครับ
เพราะนั้นท่านไฟลุกหรือยัง คุณมดถ้าไฟลุกเรากิ่งมาให้ดูหน่อย ท่านไปเริ่มต้นจากตรงนี้ครับ
ครับ
หาไปทำพันธุ์
เนี่ยครับอาจารย์
ไปปลูก นะปลูกแล้วก็ตอนกิ่งแล้วก็สร้างไปอันนี้เราไปบ้านนายกมันปีเดียวไม่ใช่เหรอปีที่แล้วหรือปีไหนเดื
จำไม่ได้แล้วครับ
อนธันวาเหรอ
ครับผม
ผมว่าเราไปมาบ้านนายกเราไปรีวิวอะนะ
ประมาณปีกว่า
ปีกว่าๆนะครับนี่ปีกว่าๆนะก็มาสร้างแต่เรามีฐานรากอยู่แล้วนะ
ครับ ครับผม
ฐานรากก็สร้างไว้สม่ำเสมอ
จากอย่างนี้กว่าจะมาอย่างนี้ได้
ใช่
ถ้าเอาไม้โตดีๆไม่มีขัดข้องอะไรผมว่าต้องมี4-5 ปีอะครับต้องเอาแบบ4-5 ปีเนี่ยอาจจะมีเค้าโครงทั้งหมดเรื่องความเก่าแก่รายละเอียดก็อาจจะยังไม่เยอะอีกนะครับอาจารย์
มันจะตามอายุ ตามปี
แต่ผมเห็นท่านหนึ่งเลี้ยงเร็วมากเขามีปุ๋ยสูตรพิเศษครับเขาบอกของเขา 2 ปีจบพี่พุทธครับ
นะ พี่พุทธเหรอ
ผมได้สูตรปุ๋ยมาแล้วเดี๋ยวผมจะทดลองดูมั่งครับ
ลองดูนะครับเพราะนั้นถ้าใครอยากรู้จักสูตรปุ๋ยไม่ยากครับมาสมัครเป็นลูกศิษย์มาบ่อยๆเดี๋ยวก็บอกเองนั่นแหละ
แต่พี่พุทธเลี้ยงโตเร็วจริงๆครับอาจารย์แต่คือและแกสร้างแบบรายละเอียดไปนั่งเฝ้าทั้งวันนะครับไม่ทำอะไรแล้วอะครับ
แล้ว นั่งเฝ้า <laughs> เลิกงานมาก็เฝ้าแต่ต้นไม้ นะเป่ามนเพียงเพียงอยู่
ครับผม
นะเพราะฉะนั้นคลิปนี้สร้างแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนคนรุ่นใหม่เลยนักสร้างสรรค์ใครสนใจจะมาสร้างบอกเลยสร้างจบเมื่อไหร่ขายได้ไม่จบก็ขายได้แต่ค่อยทำจริงนะ
ครับ ถามว่าที่เห็นขายตามท้องตลาดถ้าแบบว่าเกรดดีๆแบบประกวดได้ถ้าเป็นไม้เล็กๆนะอาจารย์ถูกๆต้นนึงก็3-4 หมื่นก็เห็น
3-4 หมื่นนะครับบอกเลยมา
ไม่ อย่างนี้แบบ
แค่นี้
ถ้าอย่างนี้แบบ15,000อย่างเงี้ยเป็นไปไม่ได้หรอกครับยากครับอาจารย์เพราะว่ามันก็เหมือนไม้ใหญ่ต้นหนึ่งอะครับแค่จำลองย่อลงมาแล้วความยากมันยากกว่าไม้ใหญ่ด้วย
นะ ใช่นี่ก็ แล้วเราไม่มีตัดลักไก่นะครับ
ครับ
คุณมดก็จะสร้างมาตรฐานอย่างนี้ทุกต้นนะครับ ถ้าต้นไหนมันผิดพลาดบ้างก็เป็นอีกเกรดหนึ่ง
ตัดทิ้งทำใหม่อยู่งั้นนะคัรับอาจารย์
ต ดทิ้งทำใหม่ นะเพราะฉะนั้นก็คือไม้หลักหมื่นแน่นอนนะครับบอกเลยทุกท่านเพื่อที่เป็นแรงบันดาลใจนะ
ครับผม คือไม้จิ๋วเนี่ยมันจะมีหลายหลายหลายเกรดมากครับอาจารย์อย่างบางทีผู้มือใหม่มาอย่างเงี้ยยังไม่เข้าใจไปดูไม้ใหม่ตามตลาด
ครับ ครับ
นัดสวนจตุจักรอะไรเงี้ยเขาเห็นใส่ถ้วยต้นละ200-300อย่างเงี้ยแล้วพอเขามาที่บ้านผมบอกไปต้นละ2-3
ครับ
หมื่นเนี่ยบางคนบอกว่าผมบ้าหรือเปล่าทำไมแพงจังเวอร์ไปอะไรแต่คือ
เวอร์ไปเวอร์ไป
มันแตกต่างเลยครับมันเปรียบเทียบกันไม่ได้
แตกต่างตรงที่เรา พาชมนั่นแหละ
อันนั้นมันแค่เป็นต้นตรงๆมาแล้วมาตัดซอยอยู่งั้นให้มันกลม
ใช่ ใช่
ก็เรียกไม้จิ๋วเหมือนกัน
ครับเป็นไม้จิ๋วเป็นบอนไซเหมือนกันแต่เป็นบอนไซที่ยังไม่ใส่หลักการขั้นตอนกระบวนการที่ประณีต
ครับ ครับ ครับผม
นะแต่ถ้าเราใส่เข้าไปอย่างพิถีพิถันมันก็ต้องเป็นอีกราคาเอง
ใช่ครับ
นะต้องเรียนท่านก่อนมันจึงมีไม้หลักล้านไง
แต่ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรครับเพราะพวกมือใหม่เขายังไม่เข้าใจถึงเรื่องพวกนี้ครับอาจารย์
เพราะนั้นต้องเข้ามาศึกษานิดนึง
ก็จะอธิบายให้ฟังครับ
หนักคือผมไปนะมีหลายคนก็บอกว่าเวอร์ไปไม้ขายเป็นล้านเป็นแสนเป็นล้านได้ไง ก็ไปดูในช่องแล้วกัน
ใช่ก็ลองไปดู
นะลองไปดู
เดี๋ยวสักมีสักวันหนึ่งเดี๋ยวจะพาไปดูแบบว่าบ้านที่เขาทำไม้ประกวดอย่างเดียวเที่ยวขายต้นละเป็นล้านหรือว่ามีตังก็ซื้อไม่ได้
ใช่เขาไม่ขาย
ใช่ครับ
<laughs> เพราะเขาเอาไว้แน่นอนนะ
<laughs> ครับ
อันนี้หัวเขียงปิดหมดแล้วเห็นไหมนะ
ครับผม
เหลือนิดเดียว เหลือนิดเดียวตรงกิ่งหนึ่งที่ปาด นะที่แก้ไขนิดเดียว
ครับ ปาดแก้ครับ
นิดเดียวนะฮะเพราะนั้นคลิปนี้สร้างแรงบันดาลใจผมเอาให้ละเอียดเลย ทำไมก็น้องๆที่เข้ามาสู่วงการบอนไซอย่างจริงจังจะได้มีแรงบันดาลใจว่าหนึ่ง สร้างไม้สวยๆแบบนี้จากคนตัวเป็นๆนะถูกไหมนะสร้างเองทำเอง
ครับ ครับ
นะมันทำได้
ครับ
นะครับไม่ต้องไปซื้อไม้แพงๆ เรามาทำเองก็ได้
และที่คนไทยสร้างมาที่น่าทึ่งมากก็คือพี่พุทธเนี่ยแหละครับอาจารย์ที่เวียดนามมาซื้อไปหนึ่งต้นนะครับ
นะ
โกอินเตอร์เลย
โอ
มีแต่เราอ่ะอยากจะได้ต้นไม้ของเวียดนามมาทำแต่เวียดมันกลับ
้ เวียดนามมาซื้อกันเลยนะ
เวียดนามอยากได้ของไทยแล้วครับ
โหไอ้พุทธบอนไซลาดกระบังนี่นะ
สุดยอดครับ
ที่เราเคยไปรีวิว
ครับผม
ลองไปดูนะครับเขาสร้างเทียนทะเลตอนนี้มาจับโมกบ้างแล้ว
ตอนนี้นะครับเทียนทะเลราคาอาจจะเบาลงมานิดนึงครับตะโกนี้เริ่มเบื่อแล้วครับตอนนี้
ตะโกก็ไม่เอา
โมก
คุณพุทธเอาโมกอย่างเดียว
อันนี้แซวกันเล่นๆนะ
แต่เรื่องจริงครับแต่เล่นแต่ว่าคือมันคลาสสิกนะ
ตอนนี้มา
มันต่าง
ผีโมกสิงอย่างจริงจังแล้วครับ
เล่นโมกเลยนะครับใครสนใจไปดู พุทธนะครับพุทธบอนไซนะครับ
ครับผม
นะลองไปติดต่อทางเพจติดตามดู
ครับผม
นะเขาสร้างไม้ก็ละเอียดเหมือนกัน
ก็อยากได้ไม้จิ๋วก็ลองไปดูเลยครับใน
นะ
Facebook ของพี่พุทธสุภาษิตด้วงคำจันทร์นะครับ
นะ
ครับผม
เขาเรียกอะไรพุทธสุภาษิตดวงคำจันทร์
ครับผม
นะครับไปดูบอนไซเขาเรียกว่าชมรมบอนไซลาดกระบังอ่ะพุทธบอนไซอ่ะ
ครับ ครับผมมะโมกเล็กๆเนี่ยเยอะมากครับ
นะ มีแล้ว
แล้วทำละเอียดมากครับ
นะ
ครับผม
เอาล่ะครับเราก็คงได้คลิปนี้เป็นแรงบันดาลใจเดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกต้นหนึ่งเอาอีกต้นหนึ่งให้ดูเลยว่า ทำจริงมีจริงได้ผลจริงขอบคุณครับคุณมนต์ครับ
ครับผม ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ